คำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงจังหวะที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ โฟกัสในเรื่องการงานนะคะ การหารายได้นะคะ แต่ว่าการเงินรั่วหนักมากนะคะ แม้ว่าจะหารายได้มาได้มากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าก็มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ที่เป็นวิบากกรรมในเรื่องการเงินนะคะ แต่ปีนี้ทิศทางการเงินความรักนะคะ แล้วก็การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามรับชมกันค่ะ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คนลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีความกดดันในเรื่องการงานสูงนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้กดดันอะไรหรอก คุณจะกดดันตัวเอง เพราะคุณอยากจะหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะ เพื่อรองรับการมีครอบครัวนะคะ หรือสร้างหลักสร้างฐานให้ตัวเอง เป็นวัยที่ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ คุณเลยมีความกดดันและโฟกัสในเรื่องการงานสูงนะคะ จึงเป็นปีที่คุณอยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ หารายได้ใหม่ๆนะคะ หางานใหม่ๆที่สามารถทำรายได้ของคุณให้เพิ่มมากขึ้นได้นะคะ คนที่ทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะ จะเป็นปีที่คุณมีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เจ้านาย ที่จะช่วยให้คุณมีโปรเจกต์ดีๆ การงานดีๆ ผลักดันผลงานของคุณให้ดีนะคะ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะปรับฐานเงินเดือนของคุณเพิ่มมากขึ้น การงานของคุณดีขึ้นนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ หรือใครนะคะที่ทำงานออฟฟิศนะคะ แล้วก็อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็เป็นจังหวะเป็นโอกาสดีๆมากๆ เพราะดาวพฤหัสกำลังส่องแสงมาที่ตัวคุณนะคะ ก็จะมีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่นะคะ มีช่องทางดีๆที่คุณมองเล็งมองเห็นนะคะ หรือความสามารถพิเศษที่คุณได้ฝึกฝนฝึกปรือมากำลังจะส่องสว่างในปีนี้ที่ทำให้คุณสามารถมีการงานเพิ่มเติมอีกด้านหนึ่ง สามารถทำรายได้ได้เพิ่มอีกทางหนึ่งได้ค่ะ และคนที่ทำงานข้าราชการนะคะ ปีนี้ก็จะเป็นปีที่เจ้านายผู้ใหญ่นะคะ เอ็นดูคุณนะคะ ดึงคุณผลักดันคุณให้มาอยู่ในจุดที่ได้ตำแหน่งดีๆนะคะ ได้อยู่ในกระทรวงดีๆนะคะ ได้ตามนายที่มีบารมีบุญญาธิการมากนะคะ สามารถช่วยเหลือดึงคุณให้ไปอยู่ในจุดที่มีตำแหน่งดีๆได้นะคะ ก็ถือว่าคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยกำลังดวงดีดวงขึ้นเลยนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ หากคุณกำลังทำดำเนินธุรกิจอยู่ และต้องการที่จะขยายแตกแขนงให้มันใหญ่ขึ้นเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ต้องการเงินลงทุนที่มากขึ้นนะคะ เป็นจังหวะดีๆในปีนี้ที่คุณจะมีหุ้นส่วนดีๆ หุ้นส่วนเก่งๆนะคะ เข้ามาร่วมทุนกับคุณนะคะ นำพาคุณไปเจอโอกาสใหม่ๆนะคะ ไปเจอผู้ใหญ่ที่สามารถที่จะเป็นเส้นสายในทางธุรกิจของคุณได้นำให้ คุณมีธุรกิจที่เติบโตยิ่งใหญ่ได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้มีดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวสติปัญญานะคะอยู่ในเรือนราศีพฤษภนะคะและเล็งมาที่ตัวคุณนะคะทำให้คุณมีไอเดียดีๆนะคะได้เจอคนดีๆนะคะมีเส้นทางทางธุรกิจที่ทำให้เจริญเติบโตหาเงินได้มากขึ้นการงานเจริญก้าวหน้าขึ้นค่ะ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้อนไปหนึ่งปีนะคะ ช่วงจังหวะชีวิตนะคะมีการใช้เงินสูงมากนะคะมีภาระค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเก่านะคะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนะคะหรือครอบครัวใหม่ของเราที่เราเพิ่งสร้างขึ้นก็ได้นะคะจะมีเกณฑ์ในการเอาเงินนะคะไปดูแลครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถซ่อมแซมบ้านนะคะหรือว่าซ่อมแซมรถใหม่นะคะทำให้มีภาระค่าใช้จ่ายหนักมากๆนะคะหรืออาจจะเป็นในจุดที่ว่าคุณต้องเอาเงินนะคะไปดูแลพ่อแม่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะมีคนมาช่วยใช้เงินนะคะมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยก็เลยยืมเงินคุณนะคะหรืออาจจะเป็นในกรณีของการที่คุณเตรียมความพร้อมนะคะในการมีลูกนะคะในการที่จะต้องให้ลูกเข้าเรียนหนังสือนะคะมันก็จะมีการภาระค่าใช้จ่ายค่าเทอมนะคะต่างๆของลูกของคุณด้วยนะคะจุดนี้นะคะที่เกิดเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามีดาวพฤหัสนะคะดาวเจ้าเรือนการเงินของคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยย้ายนะคะเข้าไปสู่ในเรือนอรินะคะเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะและคงอยู่ไปหนึ่งปีจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะกำลังจะหลุดพ้นแล้วนะคะจากวิบากกรรมเรื่องการเงินที่มีภาระค่าใช้จ่ายการเงินสูงนะคะและตอนนี้นะคะเป็นโอกาสดีๆของคนลัคนาราศีพิจิกมากๆเพราะดาวการเงินนะคะกำลังจะย้ายออกจากเรือนอรินะคะในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะย้ายเข้าไปสู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักนะคะทำให้คุณนะคะมีโอกาสที่จะเปย์คู่เปย์แฟนหรือแฟนนะคะคุณผู้ชายก็อาจจะเปย์คุณก็ได้นะคะเป็นจังหวะที่คุณอยากให้มีความรักอุดมสมบูรณ์พร้อมที่จะแต่งงานนะคะมีครอบครัวแล้วก็มีลูกมีบุตรนะคะเป็นจังหวะที่คุณอยากจะหาเงินได้เยอะๆเพื่อที่จะมา support ครอบครัวใหม่ของคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานและเตรียมตัวที่จะแต่งงานเร็วๆนี้นะคะช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะที่คุณอยากจะหาเงินได้เยอะๆนะคะอยากที่จะเอามาเติมเต็มในเรื่องของการสร้างสร้างครอบครัวใหม่นะคะหรือว่าสร้างครอบครัวเดิมให้เป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ จึงทำให้คุณอยากจะหาเงินได้เยอะๆนะคะอยากที่จะปรับฐานเงินเดือนของตนเองปรับรายรับของตนเองให้ได้มากขึ้นนะคะคุณก็จะมีโอกาสที่จะเอาเงินไปลงคอร์สเรียนหาประสบการณ์ต่างๆนะคะเกี่ยวกับ งานอดิเรกนะคะหรือว่าทักษะใหม่ๆเพื่อที่จะหารายได้เพิ่มเติมนะคะอีกแขนงหนึ่งนะคะเป็นจังหวะที่คุณจะมีโอกาสในการที่เพิ่มรายได้นะคะเจ้านายผู้ใหญ่ปรับฐานเงินเดือนให้นะคะคุณก็มีโอกาสที่รายได้ของคุณเงินเดือนของคุณจะเพิ่มเติมขึ้นได้ด้วยมากขึ้นได้ด้วยค่ะดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับคนโสดนะคะดวงความรักของคุณกำลังส่องแสงสว่างงดงามนะคะคนโสดกำลังจะมีคนเข้ามาติดพันเข้ามาให้เลือกนะคะโดยจะผ่านช่องทางออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นแอปหาคู่นะคะแอปพลิเคชันต่างๆนะคะหรือเป็น Facebook Direct Message ไอ จี อะไรก็ตามนะคะคุณจะเจอผู้ชายที่เข้ามานะคะแบบกระทันหันนะคะเป็นแฟนกันแบบงงๆกระทันหันนะคะหรือเจอเพื่อนของเพื่อนนะคะคบกันคุยกันได้ไม่ถึงสองอาทิตย์ก็ตกลงเป็นแฟนแบบกระทันหันที่มันกระทันหันเพราะเนื่องจากว่ามีดาวมฤตยูนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักนะคะดาวมฤตยูนี้เป็นดาวความไม่แน่นอนความกระทันหันนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือมีดาวพฤหัสนะคะดาวบุญกุศลเนี้ยเข้าไปอยู่ในเรือนนะคะปัตตนิคู่ครองคนรักของคุณเหมือนกันวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะทำให้คุณมีโอกาสดีๆที่จะได้เจอผู้ชายในฝันนะคะผู้ชายที่เป็นสายเปย์รักจริงหวังแต่งนะคะมีโอกาสที่จะได้คบกันยาวนานนะคะแล้วก็ดูมีชาติตระกูลดูเป็นผู้ชายที่ไว้ใจได้สูงขาวตี๋คุณภาพดีสุดๆนะคะแต่ว่าคุณอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของการที่อาจจะพลาดมีลูกแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะหากคุณอยู่ในวัยที่ไม่เหมาะสมในการมีครอบครัวลงหลักปักฐานนะคะก็อยากจะเตือนน้องๆนะคะแนะนำนิดนึงตรงนี้นะคะอยากให้มีการป้องกันระมัดระวังเรื่องนี้ค่ะ สำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในสถานะแต่งงานนะคะปีนี้ก็จะมีโอกาสดีๆที่จะทำให้คุณได้ลั่นระฆังวิวาห์นะคะมีโอกาสที่จะวางแผนแต่งงานแน่นอนค่ะเผลอๆเนี่ยอาจจะได้มีเกณฑ์มีลูกด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากมีราหูนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะเรือนเอ่อลูกบุตรบริวารนะคะก็จะทำให้คนลัคนาราศีพิจิกนะคะอาจจะมีเด็กตัวน้อยนะคะเข้ามาเติมเต็มครอบครัวของคุณให้อุดมสมบูรณ์มากขึ้นค่ะส่วนคู่ที่แต่งงานมาเนิ่นนานแล้วนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะปีนี้คุณจะมีความเกษมสุขสำราญทางจิตใจมากนะคะเพราะว่าสามีภรรยาของคุณนะคะก็อาจจะมีการเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดนะคะของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะหรือว่าเขาจะเป็นสายเปย์ให้คุณนะคะปีนี้นะคะการเงินของเขานะคะจะมาลงที่คุณนะคะเขาก็จะ นำเงินนำทองมาให้คุณนะคะอยู่ในจุดที่รอยิ้มรับได้เลยนะคะคนลัคนาราศีพิจิกนะคะหวานชื่นแน่นอนค่ะ